ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประสิทธิ์คงทรัพย์นะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาสอน หลักพื้นฐานในการจัดกระดูกนะครับ ครับเป็นที่ทราบกันว่าตอนนี้กระแสการจัดกระดูกนั้น มีเยอะมาก ซึ่งก็เป็นที่น่าเป็นห่วงว่า ผู้ที่สนใจไปเรียนจัดกระดูกโดยขาดความรู้ความชำนาญ โดยขาดหลักพื้นฐาน แล้วก็หลักกฎหมายในการคุ้มครองดูแล นะฮะมีหลายท่านที่ไปเรียนมา 5 วัน 10 วัน แล้วก็มาจัดกันเอง ซึ่งก็เกิดปัญหาทำให้เกิดการบาดเจ็บนะฮะเกิดการอันตรายต่อผู้ที่เราไปกระทำเขา นะครับอาจารย์ เองจึงเห็นความสำคัญตรงนี้จึงขอสอนเบื้องต้นนะครับ เป็นหลักสูตรการจัดดูกซึ่งทางโรงเรียนอาจารย์สอนให้กับนักศึกษา แต่ตัวนี้จะเป็นเนื้อหาเบื้องต้นที่พูดถึงหลักพื้นฐานสำคัญในการเรียนการจัดกระดูก นะครับ การจัดกระดูกนะ เราเรียกว่า joint adjustment and massage ซึ่งเราก็จะมีจริงๆแล้วการจัดกระดูกนะเราอาจจะต้องมีการปรับสมดุลของกล้ามเนื้อโดยการนวดด้วย นะครับ เรามาดูวัตถุประสงค์นะครับ คนที่จะเข้ารับการอบรมเนี่ยนะ เราก็ เมื่อจบการอบรมแล้วเนี่ย ทางหลักสูตรของอาจารย์เองก็ ตั้งเป้าหมายว่า คนที่เข้ารับการเรียนหรืออบรมเนี่ยจะต้องสามารถอธิบายหลักการ และเหตุผลของการนวดจัดกระดูกได้ถูกต้องนะครับ อันนี้ 2 ก็คือต้องสามารถประเมิน และวินิจฉัยโรคที่เกี่ยวข้อง และใช้เทคนิคการนวดจัดกระดูกในการบำบัดรักษา นะครับ ได้ถูกต้อง อันที่ 3 สามารถ ให้การบำบัด ด้วยเทคนิคการนวดจัดกระดูกได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยแก่ผู้ป่วย สำคัญมากนะครับ ต้องมีความปลอดภัยนั้นการจัดกระดูกเราจะทำสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ จะต้องมีหลักวิชาการ แล้วจะต้องมีเบสิกพื้นฐานนะที่สำคัญก็คือต้องมีกฎหมายรองรับด้วย โดยเฉพาะเราจะต้อง มีกฎหมาย เราจะต้องเป็นผู้ประกอบโรคศิลปะ นะ การนวดไทยหรือเวชกรรมไทยอย่างน้อย ซึ่งจะต้องดูแลตัวเองได้นะครับ ส่วนเนื้อหาที่ของหลักสูตรที่อาจารย์จะสอนก็คือเราก็จะต้องมารู้ถึงความหมายของการนวดจัดกระดูก นะฮะความรู้เบื้องต้น นะต้องรู้ประโยชน์และโทษของการนวดจัดกระดูก นะครับ ต้องรู้ประโยชน์และโทษของการจัดกระดูกนี่สำคัญนะฮะ แล้วต้องเรียนรู้กายวิภาคศาสตร์ และสรีรวิทยาของระบบกระดูกและข้อ นะแล้วข้อต่อต่างๆ เราต้องเรียนรู้กายวิภาคนะครับ กายวิภาคศาสตร์และสรีรวิทยาของระบบกล้ามเนื้อ ต้องเรียนรู้กายวิภาคศาสตร์และสรีรวิทยาของระบบประสาทต่างๆนะฮะรวมถึงต้องมีเรียนรู้ถึงเทคนิคนะฮะ หลักการซักประวัติและการตรวจร่างกายที่เกี่ยวกับ กระดูกและข้อ รวมถึงพยาธิสภาพของโรคกระดูกและข้อ นะครับ แล้วก็ทำการวินิจฉัยและรักษาด้วยการใช้เทคนิคการนวดจัดกระดูกที่ถูกต้อง อันนี้ก็จะต้องเป็นเนื้อหาทั้งหมดที่จริงๆแล้วเป็นเนื้อหาที่กว้างมาก นะฮะ chiropractic เองที่เขามาเรียนที่เขามาทำงานในประเทศเราเนี่ยเขาต้องใช้เวลาเรียนถึง 6 ปีนะครับ ส่วนหมอจัดกระดูกซึ่งเป็นแพทย์แผนปัจจุบันก็ยังไม่น้อยกว่า 6 ปี 7 ปีขึ้นไป กายภาพบำบัดก็ 4-5 ปีขึ้นไป เพราะฉะนั้น ผู้ที่จะไปเรียนจัดกระดูกจึงต้องคำนึงถึงให้ดีว่าทั้งที่ ตอนนี้นะฮะ กฎหมายบ้านเรานะมีแล้วแต่ปัญหาว่าคือยังไปครอบคลุมดูแลไม่ถึงนั้นฝากเตือนไว้กับผู้ที่อยากเรียนจัดกระดูกแต่ขาดเบสิกหรือขาดกฎหมายนะฮะ รองรับเพราะฉะนั้นอันตรายนะครับเราอย่าทำผิดกฎหมายกัน นี่มาดูหลักเบื้องต้นนะครับ การนวดจัดกระดูกนั้นเราหรือ joint adjustment adjust คือปรับหรือจัดนั่นเอง joint คือข้อต่อ and massage นะฮะก็คือเราต้องใช้ทั้งเทคนิคการปรับกระดูกและการนวด ซึ่ง ผสมผสานกันนะครับ ซึ่งการจัดกระดูกอย่างเดียวก็ บางครั้งก็อาจจะมีข้อจำกัด นะฮะ การนวดจัดกระดูกในที่นี้จะหมายถึงการปรับโครงสร้างของข้อต่อนะครับ ให้เข้าสู่สภาพปกติ นะเพื่อแก้ไขอาการที่ผิดปกติของข้อต่อ นะทั้งนี้ด้วยวิธีเทคนิคการจัดดัดดึง นะทางภาษาอังกฤษอาจจะเรียกว่า mobilization หรือ manipulation นะและการนวดไทย นะรวมถึงการบริหารร่างกาย exercise การบริหารต่างๆที่เหมาะสมด้วย นะจะเห็นว่าความจำกัดความนั้นของเราเราครอบคลุมไปถึงเทคนิคต่างๆที่ใช้ทำแล้วก็รวบรวมใช้เทคนิคการนวดผสมผสานเข้าด้วย นะครับแล้วยังนอกนี้จะต้องใช้การบริหารร่างกายให้เหมาะสมด้วยนะถึงจะเป็นการจัดกระดูกที่ให้ประโยชน์และก็ เกิดประโยชน์กับผู้ป่วยสูงสุด นี้เราก็จะมีคำจำกัดความในทางการแพทย์หรือทางการเราจะมีคำว่า mobilization นะ mobilization คือการจัด ดัดดึงข้อต่อด้วยมือของนักบำบัดนะเราเรียกว่า therapist นั่นเอง ด้วยเทคนิคที่ใช้ความเร็วต่ำ นะใช้ความเร็วต่ำ low velocity นั่นเอง ช่วงระยะเวลา ยาวคือ large amplitude เทคนิคที่นุ่มนวล นะแล้วก็ภายในช่วงของการเคลื่อนไหวของข้อต่อเนี่ยต้องใช้เทคนิคที่นุ่มนวลนั่นเอง ส่วน mani คืออะไร manipulation คืออะไรครับ ก็คือที่เราเห็นดัดกันบ่อยๆดัดกันกล็อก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 นะฮะด้วยความรุนเร็วและแรง อันนี้เป็นเทคนิคที่อันตรายมากที่ส่วนใหญ่เราไปมักไปเห็นเขาทำแล้วมากระทำตาม หรือไปเรียนจัดกันมานี่แหละ อันนี้เป็นเทคนิค ถ้าเราชื่อเต็มๆก็คือ manipulation นั่นเอง นะครับก็คือการจัดดัดดึงข้อต่อด้วยมือของนักบำบัด นะด้วยเทคนิคที่ใช้ความเร็วสูงคือเร็วมาก และช่วงระยะเวลาช่วงระยะแคบนะช่วงการเคลื่อนไหวที่แคบ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ความเร็วสูงแล้วไปดัดหรือไปจัดกระดูกในช่วงระยะทางที่ยาวเกินไปก็อาจจะเกิดอันตรายต่อเนื้อเยื่อข้อต่อได้ นะภายในช่วงสุดท้ายของการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติของข้อต่อ นะอันนี้เราต้องไปปรับในช่วงการสุดท้ายของการเคลื่อนไหวของข้อจริงๆนะที่มีความ นะก็คือไปอยู่ใน ข้อต่อแต่หลักสำคัญคือต้องอยู่ในข้อจำกัดของข้อที่ปกติก็คือ anatomic range นั่นเองโดยที่ผู้ป่วยไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ นะเราจะเห็นก็คือบางทีเราพอนวดๆไปเผลอๆก็ดัดคอกลับนั่นนะอันนั้นด้วยความรวดเร็ว นะอันนั้นก็คือ เป็นเทคนิคการ manipulation แต่มีความอันตรายสูงมากนะครับเดี๋ยวนี้ หมอนวดแผนไทยเราถ้าเรียนในระดับเบื้องต้นนะฮะหรือในระดับ800ชั่วโมงก็จริงก็ยังไม่มีหลักสูตรตรงนี้ที่รับรองชัดเจน นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังให้ดีนะครับ ครับแค่นี้ก่อนนะครับ